สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับชุดคลุมราวตากผ้าอัจฉริยะ
เพราะเหตุอะไรทำไมถึงทำสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเวลาตากผ้าตอนฝนตกหรือว่าตอนแดดออกมันสามารถปิดเปิดอัตโนมัติค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้ทำราวตากผ้าแล้วก็มอเตอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่เราไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ค่ะ เนื่องจากเราติดปัญหาตรงที่ เราไม่สามารถทำให้ชุดคลุมเลื่อนไปกับราวตากผ้าได้ และเราไม่สามารถต่อวงจรเข้ากับราวตากผ้าได้ค่ะ เนื่องจากเราจัดสรรเวลาและหาความรู้ได้ไม่เพียงพอ ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ
ความรู้ที่ได้รับจากการทำโครงงานชิ้นนี้นะคะ ได้รู้จักกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ค่ะ แล้วก็ได้รู้จักการทำงานของบอร์ด Arduino ค่ะ
และได้ศึกษาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และการต่อวงจรค่ะ ได้ฝึกการบัดกรีด้วยค่ะ
วันนี้พวกเราก็จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ